ในประกาศของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ให้งดจัดกิจกรรมทุกประเภทที่มีการรวมตัวกันของจำนวนคนหมู่มาก ในกรณีที่มีนิสิตหรือบุคลากรเดินทางไปยังประเทศกลุ่มเสี่ยงภายหลังวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ก็ขอให้นิสิตและบุคลากรเหล่านั้นอย่าปกปิดข้อมูล โปรดแจ้งข้อมูลการเดินทางที่เป็นจริง จากการที่ประเทศไทยของเราในปัจจุบันอยู่ในสภาวะที่มีการระบาดของไวรัส COVID-19 ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการออกประกาศให้ไวรัส COVID-19 เป็นโรคติดต่อร้ายแรง และมีการแนะนำประชาชนให้งดการเดินทางไปยังประเทศกลุ่มเสี่ยงต่างๆ ในการนี้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเราก็ได้ออกประกาศจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยออกมาเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ซึ่งก็จะส่งผลกระทบกับบุคลากรและนิสิตของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้มีการงดการเดินทางไปยังประเทศกลุ่มเสี่ยง นิสิตและบุคลากรที่ได้รับอนุมัติให้เดินทางก่อนหน้านั้น ถือว่าการอนุมัตินั้นยกเลิกทั้งสิ้น แต่อย่างไรก็ตามถ้ามีนิสิตและบุคลากรที่ได้เดินทางไปและกลับสู่ประเทศไทยก่อนวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ทุกคนก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการคัดกรองของมหาวิทยาลัยตามที่กำหนดเอาไว้ ในกรณีที่มีนิสิตหรือบุคลากรเดินทางไปยังประเทศกลุ่มเสี่ยงภายหลังวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ก็ขอให้นิสิตและบุคลากรเหล่านั้นอย่าปกปิดข้อมูล โปรดแจ้งข้อมูลการเดินทางที่เป็นจริงกับอาจารย์ ผู้บังคับบัญชา หรือหัวหน้าส่วนงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อมหาวิทยาลัยจะได้ดำเนินมาตรการที่ถูกต้องเหมาะสม อย่างไรก็ตามหลังวันที่ 26 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจนถึง 31 พฤษภาคม เป็นช่วงที่เรางดการเดินทาง ก็ต้องขอทำความเข้าใจกับบุคลากรทุกกลุ่มนะครับ การงดการเดินทางในที่นี้ทั้งในแง่ของการปฏิบัติงานและในภารกิจส่วนตัว ทั้งนี้ก็เพราะว่าเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายควบคุมโรคที่รัฐบาลได้ประกาศออกมา อันจะเป็นประโยชน์สาธารณะไม่เพียงแต่ต่อประชาคมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แต่กับประเทศชาติโดยรวม นอกจากนี้ในประกาศของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ให้งดจัดกิจกรรมทุกประเภทที่มีการรวมตัวกันของจำนวนคนหมู่มาก ในกรณีเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่ากิจการทุกชนิดจะต้องถูกงด ขอให้ส่วนงานพิจารณาความจำเป็นบางกิจกรรมถ้ามีการงดไปก็จะเกิดการเสียหายอย่างรุนแรง ในกรณีอย่างนี้ส่วนงานก็สามารถดำเนินกิจกรรมนั้นต่อไปได้ เพียงแต่ขอให้มีกระบวนการในการคัดกรองผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดประโยชน์กับส่วนรวมและประเทศชาติครับ ประเด็นสำคัญอีกอันหนึ่งที่ทั้งนิสิตและบุคลากรเป็นห่วงนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการทำความสะอาดอาคารสถานที่ต่างๆของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการนี้ก็ขอให้นิสิตและบุคลากรมีความมั่นใจนะครับทางสำนักบริหารระบบกายภาพและทุกส่วนงานที่เกี่ยวข้องเราได้เพิ่มมาตรการในการทำความสะอาดอาคารสถานที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้เป็นช่วงที่มีกิจกรรมในการสอบแน่นอนครับเราทุ่มเทสรรพกำลังในการทำความสะอาดอาคารทำความสะอาดห้องสอบทั้งก่อนที่จะมีการดำเนินกิจกรรมและหลังที่จะมีการดำเนินกิจกรรม นอกจากนี้ในเรื่องของรถโดยสารภายในของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่นิสิตและบุคลากรใช้บริการเป็นจำนวนมากก็มีมาตรการในการทำความสะอาดเพื่อให้เกิดความมั่นใจต่อผู้ใช้บริการในระดับที่สูงที่สุดครับ ครับท้ายที่สุดนี้ก็ขออนุญาตฝากถึงนิสิตและบุคลากรทุกท่านนะครับเรื่องของไวรัส COVID-19 นะครับเป็นข้อที่เราควรจะตระหนักในการที่จะระมัดระวังและป้องกันตัวเองแต่ไม่ต้องถึงขั้นตระหนกแล้วก็ขอให้มีความมั่นใจในมาตรการดูแลต่างๆของทางมหาวิทยาลัยแต่มาตรการทั้งหลายทั้งปวงที่มหาวิทยาลัยได้ดำเนินการจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เลยถ้าเราขาดความร่วมมือร่วมใจกันจากทั้งของนิสิตและบุคลากรทุกภาคส่วน